สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr. K กับวันนี้ครับ Treasure Map นะครับของเดือนนี้ครับได้มาเลยครับ Treasure Map เดือนนี้เป็น Treasure Map ครั้งสุดท้ายนะครับของในปีนี้ เพราะ รอบหน้าก็จะเป็นเดือนของมกราคมปีหน้าแล้วนะ ซึ่งรอบนี้ครับเป็น Treasure Map แบบธรรมดาใช่ไหม ใช่ครับสูงสุดอยู่ที่ 10 ล้านแต้มนะ แล้วก็ 10 ล้านแต้มนะครับในเรือทองนะ จะมีกุญแจรุ้งแจกนะครับ เรือแกลายเรือเงินก็มีเหมือนกันแฮะ แต่เรือไม้ไม่มีนะครับ ก็จะมีแค่เรือของทองแล้วก็เรือเงินนะครับที่มีของไอ้เจ้ากุญแจรุ้งแจกนะครับ ซึ่ง treasure map ของเดือนนี้ครับก็เป็น treasure map ที่ มันก็ค่อนข้างจะยากตรงไอ้เจ้าเพื่อนซันจินี่แหละ ที่ว่ามันต้องจัดทีมให้มี 5 สีครบเลยนะครับ แต่ก็ถ้าหากคุณต้องการจากความง่ายดายโคตรๆนะ แนะนำว่าใช้กัปตันของนิกะครับ นิกะเหลือง 6 ดาว limited นะครับ กัปตันนิกะนั้นช่วยเหลือด่านนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะนะ ทั้งการตีแบบทะลุเกราะ ทั้งการกันของการถูกเพิ่มเวลาของไม่ตาย ทั้งสามารถล้างโซ่ได้ด้วย สามารถตายเกิดได้ด้วย คือมันช่วยเหลือ ด่านนี้ได้เยอะมาก แต่นิกะ มันไม่เพิ่มแต้มนะครับ แต้มไม่เพิ่มนะ เพราะงั้นตรงนี้ของนิกะเป็นข้อเสียนะครับ มานะครับเรื่องมาจากบอสลับนะครับของคิดนะครับ ทีมผมนะครับใช้เป็นทีมนะครับ เพราะ เงื่อนไขของไอ้เจ้าซันจิพุดดิ้งนั่นแหละทำให้การจัดทีมมันยาก มันต้องมี 5 สีครบเลย แล้วก็ตัวคู่นั้นจะนับแค่1สีนะครับ1สีนะ แต่จะเป็น1สีตอนที่เราเปลี่ยนเป็นร่างคู่ อย่างเช่นว่าไอตัวของกัปตันผม น้องต่ายคู่วันด้า น้องต่ายคู่วันด้านั้นจะเป็นสีของฟ้าแล้วก็เขียว ถ้าหากตอนผมกด skill ไม่ตาย เปลี่ยนเป็นร่างคู่เป็นวันด้า ก็นับว่าตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าหากผมกดเป็นตัวของน้องต่ายก็เป็นสีฟ้านะ เพราะงั้นตัวคู่จะนับเป็น2สีแหละ แต่จะนับเป็น1สีเดียวตอนที่เป็นร่างนั้นๆ ตอนอยู่ในสนาม ถ้าหากร่างนั้นเป็นเขียวก็นับเป็นเขียว ร่างนั้นเป็นฟ้า นับเป็นฟ้า เพราะงั้นผมเลยต้องจัดทีมอย่างนี้เลย คือแบบ คำนวณเอาไว้แล้ว ว่าต้องเปลี่ยนร่างเป็นโอเคนะมิเครน่าเป็นร่างเป็นสีแดง น้องแต่วันด้าเป็นสีเขียวก็เป็นเขียวแดงฟ้าเหลืองม่วง ครบ perfect ยาก <laughs> นามิเคน่านะครับ 6 ดาวของ Treasure Map นะครับ แล้วก็เป็นพุดดิ้งจังนะครับ ตัวฟรี 5 ดาวบวกใส่มาทำไมก็ไม่รู้แหละ ใช่ทำไมก็ไม่รู้แหละ ก็อ๋อใส่มาทำให้สีครบนะครับ <laughs> 5 สี แล้วก็เป็นโซโลนะครับโซโล
味方を得て調子づいたか。
vs รุจินะครับ
四皇のナンバー2。
แล้วก็เป็นซันจินะครับซันจิของ
泣いていやがるうちの仲間 に
6ดาว Treasure Map นะครับ
近寄んじゃねえよ。
แล้วก็เป็น support นะครับสำคัญ support สำคัญนะคือจะเป็นไอ้เจ้า
ジロジロ見てんじゃねえよ、バカが。
ชอปเปอร์นะครับทำการล้างของเกราะผ่าครึ่ง เป็นวีวีนะครับทำการล้างของเกราะผ่าครึ่งเหมือนกันนะซึ่งถ้าหากคุณไม่มี support มีทางเลือกเดียวนะครับของทีมผมนะ จริงๆมันก็มี2ทาง คือเราจะเริ่มด้วยซันจิพุดดิ้งเนี่ย เราจะเริ่มด้วยสีอะไร ถ้าหากคุณเริ่มด้วยสีเหลือง เปลี่ยนตัวเป็นสีม่วง ถ้าเริ่มด้วยสีม่วง เปลี่ยนตัวเป็นสีเหลือง เพราะงั้น สาระก็คือว่า ตำแหน่งของ พุดดิ้งโซโลตรงนี้ ถ้าหาก เริ่มด้วยสีเหลืองของซันจิแล้วเปลี่ยนเป็นสีม่วงของพุดดิ้งโซโลก็ไม่ต้องก็ได้ อันนี้ผมใส่มาเพื่อแบบว่ากันเอาไว้ไง พุดดิ้งก็หาตัวละครอื่นๆ เอามาเปลี่ยนทำการล้างของเกราะผ่าครึ่งก็ได้ นะ เพราะงั้นนะครับตำแหน่งของพุดดิ้งเนี่ยหาตัวเอามาล้างเกราะผ่าครึ่งแทน support ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ไปดูการเล่นกันเลยครับ ค่อนข้างจะวุ่นวายมากกับการนะว่าต้องคงให้ครบ5สีอะนะ มาลุยกันเลยครับก็
いくら隠れようが
5สีครบเน้นย้ำนะ
ちょこまか動こうが。
<laughs> เพื่อจะทำให้ไอ้เจ้าซันจิพุดดิ้งเนี่ยมันมีการกดลากลงได้นะครับ ก็เริ่มมากลุ่มแรกก็ตีไปเลยครับ ตีผ่านไปเลย คือไอ้การกด skill VS ของโซโล VS เนี่ยอาจจะกดไม่ได้หรอก เพราะบางทีมันเก็บไอ้เจ้าแก้วของ TND ไม่ครบ โอเคช่างมัน มันไม่ได้มีส่งผลอะไรมากมาย ถ้ากดได้ก็ดี กดไม่ได้ก็ช่างมัน กลุ่ม2นะครับ เจอกับคิลเลอร์นะครับ เป็นสีของเหลืองและก็ม่วงนะ คิลเลอร์นะครับ มีการ buff เงียบครับ buff เงียบเกราะ ซึ่งอันนี้แหละโคตรยากเลยครับ ไอ้เจ้า buff เงียบเนี่ยผลก็คือว่าลูกเรือครับไม่สามารถทำอะไรได้เลย กดเปลี่ยนตัวกดไม้ตายอะไรไม่ได้เลย buff เงียบ แล้วก็บอสในกลุ่ม2มี buff ไม่ตาย5 turn มีเกราะนะครับ เกราะผ่าครึ่ง2เกราะลุ้ง2เกราะฟ้า2ซึ่งเกราะผ่าครึ่งหายไป เพราะ skill ของลูกเรือของโซโล ซึ่งตรงนี้ช่างมันก็ได้จะหายหรือไม่หายก็ได้ เพราะตรงเนี้ยผมจะใช้ combo ของน้องต่ายวันด้า เปลี่ยนเป็นวันด้าครับ และกดไม่ตาย ผลลัพธ์ของ skill ของน้องต่ายวันด้าคือ ลดเกราะฟ้าได้ให้เหลือศูนย์และ skill อันนี้สามารถทำให้ตัวของน้องต่ายวันด้าตีแบบทะลุเกราะสีฟ้าและเกราะผ่าครึ่งได้ เพราะงั้น ตัวปิด damage คือจะเป็นน้องต่ายวันด้าและน้องต่ายวันด้ามี damage ตอนจบ turn ด้วย เพราะงั้น buff ของไม่ตายก็ไร้ผลเลย เพราะงั้นพระเอกของ กลุ่ม 2 คือน้องต่ายวันด้าหาตัวเปลี่ยนไม่ได้ในทีมผมนะ ดังนั้นคุณก็ต้องไปหา combo ใหม่กันเองนะครับ เนี่ย ปุ๊บแล้วก็มี damage ตุ๊บไปเห็นไหมคือกดแค่น้องต่ายวันด้าคือจบเลยนะครับ เพราะงั้น skill ลูกเรือของโฟโลเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้เน้นย้ำจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ skill ของล้างของเกราะผ่าครึ่งเนี่ย บอสนะครับมีการเปลี่ยนแก้ไปมืดมนแล้วก็แก้ของระเบิดแบบสุ่มนะครับมีการติดโซ่นะครับ มีเกราะนะครับสีฟ้ามีเกราะ สีรุ้งนะครับ3 turn เกราะผ่าครึ่ง3 turn เกราะทอง2 turn แล้วก็นี่ ลดความแรงของแก้วแดงเขียวฟ้าเหลืองม่วงลงทั้งหมดนะครับตรงนี้กดเปลี่ยนตัวครับเป็นซันจินะครับ แล้วกดไม่ตายไปครับคือถ้าเปลี่ยนเป็นซันจิหรือเป็นพุดดิ้งก็ได้เพราะทีมผมนั้นมี5 4ครบ อยู่แล้วนะเพราะงั้นตรงนี้ก็ ชิวๆใช่ไหมอ๋อต้องเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวนามิครับ เป็น ตัวคาริน่าเป็นนามินะครับเมื่อเปลี่ยนตัวเป็นนามิปุ๊บก็มี5 4ครบเลยครับแดงเขียวฟ้าเหลืองม่วงครบ5 4นะครับ ตรงเนี้ยกด skill ของนามิจังครับ ทำการล้างของเกราะสีรุ้งออกไปนะครับ แล้วก็ support ทำงานครับชอปเปอร์ออกมาทำการล้างของเกราะผ่าครึ่งออกไปนะครับ แล้วก็เป็น ซันจิครับทำการ buff ของโจมตีขึ้นมานะครับ เป็นลากลงของซันจิพุดดิ้งนะครับหากเพิ่มความแรงนะครับ แล้วก็ติดพิษได้ด้วยนะครับโซโลครับทำการล้างของเกราะสี ฟ้าได้ซึ่งเน้นย้ำนะ ถ้าหากไม่มีโซโลจะหาตัวละครอะไรมาล้างล่ะพี่ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะนี่น้องไต่วันด้ากด skill ได้ซ้ำอีกหนึ่งรอบเมื่อกด skill ซ้ำนะครับจะเป็นการลดเกราะลงไปให้เหลือศูนย์เพราะงั้นตำแหน่งของโซโลตำแหน่งของพุดดิ้งไม่จำเป็นเน้นย้ำนะพุดดิ้งโซโล ไม่จำเป็นหาตัวละครอื่นๆเอามาแทนพุดดิ้งโซโลก็ได้ ขอแค่ว่าให้ทีมเรานะมี5 4ครบก็พอนะครับ นะแต่ว่านะว่าโซโลไม่จำเป็นนะครับเพราะงั้นคุณไม่ต้องมากังวลว่าโอ๊ยพี่ใช้โซโลผมตามไม่ได้ตามได้เพราะมันไม่จำเป็นเลยนะ โซโลหาอะไรมาใส่แทนก็ได้ที่ว่าผมใส่มาเพราะมันตัวใหม่แล้วก็แรงดีถ้าหากไม่มีหาม่วงหาอะไรล้างกรอบผ่าครึ่งเอาแทนได้หมดนะครับ ซอมบี้ลัสนะครับก็มีมากมายหลากหลายนะครับเบลตี้ลาเทเชอร์คูเบรฟโซ7บาท 7K FGO ดักบอลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นบอสใหญ่นะครับบิ๊กมัมนะครับก็เหมือนเดิมครับใช้เพื่อเป็นซันจิพุดดิ้งนะครับแล้วก็ทีมอันนี้ต้องมี5สีครบจริงๆนะเพราะบอสเนี่ยมันจะมีการปิดไม้ตาย8 turn ซึ่งถ้าหากไม่มี5สีก่อนเจอบอส skill กัปตันขอเจ้าซันจิพุดดิ้งในการล้างของปิดไม้ตายเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับเพราะงั้นก็ตรงนี้ต้องมี5สีก่อนเจอบอสเน้นย้ำก่อนเจอบอสต้องมี5สีครบแล้วนะ แล้วก็เหมือนเดิมโซโล ไม่จำเป็นคุณหาตัวละครที่มันสามารถล้างของลดโจมตี
キザルと俺がいればお前ら全滅だ。なめられたもんだな。
6 turn ขึ้นไปเอามาแทนโซโลได้เพราะเราเจอลดโจมตี6 turn หาตัวล้างลดโจมตี6 turn เอามาแทนได้เน้นย้ำอีกทีว่าโซโลหาตัวล้างลดโจมตีแทนได้ส่วนลูฟี่รอไอดีก็ไม่จำเป็นผมใส่มาเพื่อ
熱くなるな。
ให้มันเต็มช่องและเป็นสีเขียว เท่านั้นแหละ <laughs> เพราะหาสีเขียวอื่นๆใส่มาดูมันไม่เข้ากันก็เลยใส่เป็นไอ้เจ้าลูฟี่รอแล้วกันเพราะเป็นแท็กของกลุ่มหมวกฟางด้วยอะไรอย่างนี้นะผมก็เลยเน้นแค่นี้เลยคือแค่ว่าใส่มาให้เต็มช่องอันนี้เต็มช่องอันนี้หาตัวล้างลดโจมตีแทนได้กัปตันผมนะครับเป็นซันจินะครับ6ดาว Treasure Map นะครับเป็นนามิคาเลน่านะครับ6ดาวของ Treasure Map แล้วก็บากี้ ล้างโซ่นะครับทำการล้างโซ่กลุ่ม2 6ดาวของ Treasure Map นะครับโอเคแล้วก็ support เนี่ย มีก็ดีก็จะเป็นมิสเตอร์ทรีคู่โกลเด้นวีคทำการ buff ของเกราะรุ้งถ้าหากไม่มี ก็จะมีเป็นยามาโตะได้ไหม ยามาโตะคนสวยนี่ ออกมา sup เมื่อ
この国一の侍になるぞ。
ใช้งานไม่ตายได้ยามาโตะก็ได้ buff เกราะได้ส่วนโซคิงได้ไหมโซคิง6ดาวธรรมดาสีฟ้าตัวนี้ก็ได้ครับเพราะงั้นก็จะใส่เป็นโซคิงใส่เป็นยามาโตะใส่เป็นไอ้เจ้ามิสเตอร์ทรีก็ได้นะโอเคไปลุยกันเลยครับ มาลุยกันเลยครับ ก็เน้นย้ำอีกทีนะว่าโซโลนั้นหาตัวละครเอามาล้างลดโจมตีอื่นๆแทนได้นะครับแล้วก็ลูฟี่รอนั้นหาอะไรใส่มาก็ใส่มาเถอะนะมันไม่ได้กดไม่ตายเลยนะครับหรือเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้กดนะเพราะคงเอาไว้ให้เป็นสีเขียวนะครับคือกลัวเขียวไม่มีไงก็เลยใส่เป็นลูฟี่รอแล้วกัน หาเขียวอะไรก็ได้ใส่มานะครับ <laughs> ให้มันครบ5สีอะนะ กลุ่ม2นะครับเจอกับเชฟนะครับทำการเปลี่ยนสี แดงเขียวฟ้ามั้ง3สีสุ่มนะครับแล้วโซ่แถวกลางนะครับแล้วก็เพิ่มเวลาของมาตราทั้งหมดนะครับ2 turn ตรงนี้ครับให้กดเปลี่ยนตัวนะครับนามิคาริน่านะครับแล้วกดไปตายไปครับ กดไปตาทำการลด cooldown ของ skill นะครับ2 turn นะครับแล้วกดบาร์กี้นะครับทำการล้างของโซ่ออกไปนะครับแล้วก็โจมตีได้ครับตรงนี้มี ครบ5สีแล้วนะ โจมตีได้เลยครับ ไม่มีอะไรมากครับโจมตีเลยครับ แล้วก็กลุ่มบอสนะครับบอสใหญ่ครับบิ๊กมัมสี เหลืองใช่ไหมสีเหลืองม่วง บิ๊กมัมนะครับทำการนะครับเปลี่ยนแก้เป็นมืดมนนะครับมีการปิดไม้ตายแต่เมื่อมี5สีครบนะครับการปิดไม้ตายก็จะหายไปผลของ skill กัปตันของซันจิพุดดิ้งนะครับผมถึงบอกว่าต้องมี5สีไงถ้าหาก5สีไม่ครบตรงนี้ก็โดนเต็มๆเลยนะ กดเปลี่ยนตัวนะครับและกดมาตราของซันจิพุดดิ้งทำการเปลี่ยนแก้วนะครับ แล้วก็ buff เอฟเฟกแก้วนะครับกดซันจิ buff โจมตีไปนะครับถ้าหากต้องการความแรงกดลากลงซันจิด้วยก็ได้ซันจิฟ้าเรานะซันจิบลูสูตของเรานะครับ แล้วก็เป็นเจ้าโลโลนะครับทำการล้างของรถโจมตีก็ถ้าหากไม่มีก็หาอะไรก็ได้เอามาล้างรถโจมตีขออภัยกับคนที่รู้สึกว่าพี่พูดซ้ำหลายรอบจังเลยก็ต้องพูดซ้ำนะเพราะมันบางทีคนเขา ชอบมาถามผมอะว่าพี่อะไรแท้ได้มั่ง ทั้งที่บอกไปแล้วอะ <laughs> ก็เลยต้องมาซ้ำหน่อยนะโอเคกดตีไปครับตุบ แล้วก็มี damage ตอนบอสตายนะครับเรามีเกราะสีรุ้งอยู่เพราะงั้นก็เข้าแค่ 6,000 60,000 นะครับประมาณนี้นะ ก็หาตัวละครอะไรมาเปลี่ยนได้เยอะนะขอเจ้าโซโลหรือจะเป็นไอ้เจ้าพวกพุดดิ้งอะไรอย่างนี้นะครับตัวที่สำคัญจริงๆของคลิปวันนี้คือจะเป็นเจ้า พุด ไอ้เจ้าน้องต่ายลืมชื่อน้องต่ายกับ น้องต่ายคู่ <laughs> ลืมชื่อน้องต่ายคู่นะครับน้องต่ายบันด้า มันสามารถล้างของ ลดเกราะได้สามารถตีแบบลุกเกราะได้และสามารถมี damage ตอนจบ turn ได้เพราะงั้นตัวนี้สำคัญที่สุดแล้วของในทีมในคลิปวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ตามใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ